ติ๊กต็อก คนไทยนี่มีลักษณะนิสัยอย่างหนึ่ง เมื่อเจ้านายแก้เกมง่ายๆเช่น อย่าไปเชื่อมันไอคนที่มาพูดออกสื่อเนี่ยมันสติไม่ดี อย่าไปเชื่อมันไอคนที่มาพูดออกสื่อเปิดโปงโน่นเปิดโปงนี่ว่าทุจริตสามหมื่นล้านมีบัญชีเรียบร้อย มันเป็นคนมีโรคประจำตัวร้ายแรง จะเชื่อทันทีอะครับท่านที่เคารพ ที่ผมพูดนี้ออกจากประสบการณ์ที่ผมทำมาเอง เมื่อผมเปิดโปงว่าอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยคนหนึ่ง ซื้อที่ดิน หนึ่งพันสามร้อย ล้านแต่ไปจ่ายเจ้าของที่ดินแค่สองร้อยสี่สิบล้าน ไอ้ปลัดกระทรวงคนนั้นมันมาพูดนิดเดียว ว่าปลัดสติไม่ดีจะไปเชื่อมันได้อย่างไร คนไทยเงียบเลยอะครับสื่อมวลชนทั้งหลายก็เงียบเลยนะ ผมก็ตอบโต้ทันทีว่านี่ใบรับรองแพทย์ สามใบ สี่ใบ แล้วก็มาสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้เห็นว่าไม่ขาดคุณสมบัติ เพราะต้องมีใบรับรองแพทย์ ทุกวันนี้มันก็ยังแย่ผมกันอีกนะไอ้เพื่อนๆที่อิจฉาในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือกระทรวงมหาดไทยมันบอกว่าหายบ้าแล้วยัง เพราะฉะนั้นชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์นี่นะครับเที่ยวทำอะไรต่ออะไรซึ่งเป็นความจริงทั้งนั้นผมเชื่อว่าเขานี่ไม่ได้เป็นบ้า แต่ว่าคนที่เป็นบ้าก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายกรัฐมนตรีคสช.ประธานปปงที่มีส่วนรู้ร่วมคิด คอนสไปเรซี่ในการทุจริตร่วม จึงไม่มีการแก้ไขข้อมูลที่คนอย่างคุณชูวิทย์อย่างคุณโรมเอามาแถลง ให้สาธารณชนได้รับรู้ วันนี้เราไม่มีแก้อะไรหรอกครับไม่ใช่วันนี้วันเดียวนะมันสามสิบปีแล้วที่ผมพยายามพูดให้พี่น้องประชาชนได้ฟังกันว่า โฉนดที่ดินในป่าสงวนแห่งชาติโฉนดที่ดินในเกาะแก่งที่มันออกมาได้มันทุจริตทั้งนั้นแหละ ที่ภูเก็ตตำบลกำมะลานี่ผมเบรกไว้ทั้งหมดป่าตองนี่ผมเบรกไว้ทั้งหมดก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พอมันฆ่าผมทิ้งในที่สุดมันออกกันหมดแล้วล่ะครับ หลังโรงแรมหมอชัยยุทธกันสูตรมันที่สาธารณประโยชน์ที่สนามเด็กเล่นที่ผมกันไว้เพื่อสร้างศูนย์บริหารราชการเทศบาลป่าตองมันเป็นโฉนดหมดแล้วล่ะครับ แล้วใครออกนี่ก็รู้ว่าคนคนนั้นทุจริตร่วมกับธนาคารคนที่ห้าที่หกที่ไปซื้อก็โดนต้มมันเป็นอย่างนี้